นางสาวซาร่าคาซิงกินีแฟนสาวของนายดาริลยังผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีฉ้อโกงหลอกให้ประชาชนร่วมลงทุน Forex ทรี ดี ใช้เวลาในการสอบสวนนานกว่า สี่ ชั่วโมงนะครับอขออภัยแฟนสาวเนี่ยใช้เวลาในการเข้าเยี่ยมกว่า สี่ ชั่วโมง ก่อนที่จะกลับบอกว่าถ้าพร้อมก็จะให้ข้อมูลทั้งหมดครับและในวันพรุ่งนี้จะมาเยี่ยมอีกครั้งระหว่างที่เจ้าหน้าที่คุมตัวนายดาริลส่งฝากขังศาล
ดาริลยังอยู่ตรงไหนของ Forex ทรี ดี ดาริลยังคนนี้เป็นหนึ่งในคนใกล้ชิดนายอภิรักษ์โกธิผู้ต้องหาคนสำคัญในคดี Forex ทรี ดี เป็นผู้ต้องหาในกลุ่มที่สามที่อยู่กลุ่มเดียวกับ ดี เจ แมน และใบเตยค่ะ โดย ดี เอส ไอ ระบุว่าตอนนี้ได้แจ้งข้อกล่าวหา สาม ข้อกล่าวหา เป็นข้อหาเดียวกับผู้ต้องหาคดี Forex ทรี ดี คนอื่นๆ ก็คือร่วมกันนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ร่วมกันกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันฉ้อโกงประชาชนค่ะ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ยืนยันดำเนินคดีและติดตามตัวนายดาริลยัง โดยทำตามขั้นตอนไม่ได้ละเลยแต่อย่างใด ซึ่งหลังจากศาลอนุมัติออกหมายจับ ดี เอส ไอ ได้ส่งเรื่องไปที่ทะเบียนประวัติอาชญากรรมสำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน เพื่อให้ประกาศตามจับตัวผู้ต้องหาค่ะ
มีความเคลื่อนไหวจากทนายความนะครับนายรณรงค์แก้วเพชรยื่นหนังสือถึงอธิบดี ดี เอส ไอ ครับขอให้ดำเนินคดีกับผู้ที่ให้ที่พำนักหรือช่วยในการซ่อนเร้นการหลบหนีให้กับนายแดริลยังโดยให้เบาะแสสองคนครับแล้วขอให้พนักงานสอบสวนคดีพิเศษคัดค้านการประกันตัวเพราะกลัวว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีครับ